ขอเป็นแฟน
ในภาษาจีน
男朋友。
แฟน ที่เป็นผู้ชาย
女朋友。
แฟน ที่เป็นผู้หญิง
谈恋爱。
คบหาเป็นแฟน เป็นแฟนกัน
有没有男朋友？
มีแฟนหรือยัง
你要说有，知道吗？
คุณต้องบอกว่ามีรู้ไหม
就是我喜欢你。
ก็ผมไงล่ะ ชอบคุณ
我暗恋你很久了。
ผมแอบรักคุณมานานแล้ว
我已经爱上你了。
ฉันตกหลุมรักคุณแล้ว
你是我的初恋。
คุณคือรักแรกของผม
我们谈恋爱吧。
พวกเราเป็นแฟนกันนะ เรามาดูคำศัพท์ค่ะ
爱上。
ตกหลุมรัก
暗恋。
แอบรัก
初恋。
รักแรก